สวัสดีครับ พบกับการรีวิวสายอาชีพคนจนกันอีกแล้วคราวนี้ผมมาพร้อมกับสายอาชีพที่ยืนคุยกับบอสจนสามารถตีสนิทกันได้เลยทีเดียว นั่นก็คือ Stormwarden สายที่ใครเห็นก็ต้องร้องยีแต่ผมบอกเลยว่าสายนี้มีอะไรดีกว่าที่ทุกคนคิดเยอะเลย ไปดูกันดีกว่าว่าสายที่ผมเล่นมันเป็นในรูปแบบไหน ก็เช่นเดิมเลยครับ ที่ผมเรียกมันว่าสายคนจนก็เพราะว่าผมมีอะไรอยู่ในกล่องเก็บของของผม ผมก็หยิบมันมาใส่ โดยที่ผมจะดูแค่ skill ผูกชะตาที่ผมต้องการเท่านั้นพอสำหรับค่าสถานะของตัวละคร ผมก็อัพ strength ไว้ 100 แล้วก็อัพ INT ไว้ 100 แล้วก็มี skill ผูกชะตาตามนี้ เดี๋ยวผมจะมาเจาะแต่ละ skill ให้ดูว่ามันมีความสำคัญอย่างไร เรามาดู skill กัน มาเริ่มที่ฝั่งของ Tempest Mage กันก่อนเลย skill แรกราบลื่น skill นี้จะเป็นทักษะติดตัว มีโอกาส 40%ที่จะทำให้ monster เนี่ยติดค่าสถานะผิดปกติต่างๆ ซึ่งค่าสถานะผิดปกติเหล่านี้มีความสำคัญต่อการสร้างความเสียหายของอาชีพนี้เป็นอย่างมากเลย ออร่า Tempest ล็อก 15%ของพลังเวท หากเราอัพที่เลเวล 4 จะเพิ่มความเสียหายความเย็นกับไฟช็อตเนี่ยอย่างละ 20%กันเลย ซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ต่อไปเป็น skill แตกสลาย หากเราสังหารศัตรูที่ติดสถานะหนาวเนี่ย มันจะทำให้เกิดการระเบิดเป็นพื้นที่พิสัย 3 เมตร สร้างความเสียหาย 60%โดยส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ skill นี้เพื่อเอามาสร้างความเสียหายอะไรเป็นพิเศษ แต่ที่ผมอัพคือต้องการที่จะใช้เป็นทางผ่านในการไปสู่ skill อื่นๆต่อไป พัฒนาความต้านทานอัพเป็นทางผ่านเหมือนกัน แต่ก็ได้ประโยชน์เพิ่มจากความต้านทานธาตุต่างๆ มาด้วย มาต่อกันที่ฝั่ง AGI กันบ้าง skill แรกหมัดเฉียบขาด skill นี้จะเป็น skill ติดตัว นอกจากจะทำให้เราอึดขึ้นแล้วเนี่ย เมื่อเราสะสมซ้อนกันครบ 5 ครั้ง ตัวละครเราจะใหญ่ขึ้นและความสามารถเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ที่อัพไว้เต็มเพราะจะทำให้โอกาสสำเร็จเนี่ยมีถึง 60% เกราะพลัง skill นี้จะเป็น skill ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถไปยืนคุยกับบอสตีสนิทจนมันกลายเป็นเพื่อนเราได้เลยเพราะเราจะได้รับโล่เท่ากับ 400%ของความแข็งแกร่งทำให้เราเนี่ยอึดขึ้นอย่างมาก แล้วที่สำคัญเลยเมื่อเราอัพ4เนี่ย cooldown จะเหลือแค่ 6 วิเท่านั้นเอง ออร่าการอุทิศ อันนี้ผมเอาไปแค่ 2 เพราะว่า skill point ผมน่ะเหลือเพียงเท่านี้ skill นี้จะเป็น buff ที่ล็อก 15%ของพลังเวทแล้วก็จะเพิ่มพลังป้องกันกับโอกาสสกัดกั้นให้เรา จริงๆ ถ้า point มันเหลือมากกว่านี้ผมก็อยากจะอัพเต็มนะ แต่ผมก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้ใน skill อื่นมากกว่า ก็เลยอัพ skill นี้ไว้แค่ 2 ยืนหยัดเป็น skill ติดตัว ที่เมื่อเราสกัดกั้นได้เนี่ย จะปล่อยการโจมตีในระยะประชิด มีพิสัยความกว้างอยู่ที่ 4 เมตร และสร้างความเสียหาย 60%เป็นแบบฟาด แล้วก็อิง damage จากพลังโจมตีไฮบริดเช่นเดิมเลยผมอัพไว้ 1 เพื่อเป็นทางผ่าน พัฒนาความต้านทาน อันนี้ก็เพิ่มความต้านทานธาตุอัพเป็นทางผ่านไว้1ไม่โอนเอ็นอันนี้ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่ทำให้เราสามารถยืนคุยกับบอสจีบกันได้ทั้งวันนะผมบอกเลย เมื่อเราเปิดใช้งานเราจะเข้าสู่สภาวะไร้เทียมทานชั่วครู่หนึ่ง โดยระยะเวลาจะมากหรือน้อยจะขึ้นอยู่ที่ buff แน่วแน่ของเรา ถึง skill ของ Stormwarden สักที skill แรกระเบิดน้ำแข็ง skill นี้เป็น skill ติดตัว เมื่อเราโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบฟาดและทำให้มีน้ำแข็งเนี่ยแยกตัวออกมาจากตัว monster ผมบอกเลยว่า skill นี้เป็น key หลักของการสร้างความเสียหายของสายอาชีพนี้ ซึ่งมันจะต้องนำไป combo คู่กันกับอีก skill นั่นก็คือ skill ค้อนสายฟ้า skill นี้จะทำการปล่อยค้อนเนี่ยหมุนอยู่รอบตัวเรา แต่ไฮไลท์ของมันก็คือสร้างความเสียหาย 60% เป็นแบบฟาด อาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวกันยังไงใช่ไหมงั้นก็ต้องลองอ่านตรงนี้ มันบอกไว้ชัดเจนว่าน้ำแข็งที่แยกออกมาจาก monster เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเกิดการโจมตีแบบฟาด นั่นก็หมายความว่าค้อนหนึ่งอันที่โดน monster ก็จะมีน้ำแข็งเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์แตกกระจายออกมา และที่มันยิ่งทำให้น่าสนใจ ก็ต่อเมื่อเรามีแน่วแน่เต็มเนี่ยค้อนมันก็จะมากขึ้น น้ำแข็งมันก็จะยิ่งแตกออกมากขึ้น เดี๋ยวถึงตอนทดสอบเนี่ยผมจะทดสอบให้ดูอีกหนึ่งครั้ง สนามพลังเหมัน skill นี้จะเป็นอีกหนึ่ง skill เมื่อนำไป combo กับ skill ของหอวากิลี่จะเป็น skill เสริมที่ช่วยให้น้ำแข็งเนี่ยมันแตกออกมากขึ้นไปอีก และด้วย skill ของตัวมันเองเนี่ยก็สร้างความเสียหาย 360% และยังก่อให้เกิดอาการผิดปกติก็คือหนาวแล้วก็แช่แข็งอีกด้วย เกาะผลึกคริสตัล skill นี้เป็น skill ติดตัวที่แปลง 40% ของความต้านทานความเย็นแล้วก็ไฟช็อตเนี่ยเอาไปเป็นพลังป้องกันไว้มันเหลือก็เลยเอาไว้หนึ่ง มาถึง skill สุดท้ายสายฟ้าประทานพร ทุกๆแน่วแน่ที่เราสะสมไว้เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มความเสียหายความเย็นแล้วก็ไฟช็อตโดยค่าสูงสุดที่เพิ่มได้คือ 50% เลย เยอะมากๆ ต่อไปเรามาดูพรของวาคิลี่กันมั่ง อันแรก skill ค้อนสายฟ้า ผมผูกไว้กับ skill กรรมสิทธิ์แห่งทอ มันจะมีพื้นที่สายฟ้าเป็นวงกลม เกิดขึ้นมารอบๆบริเวณที่เราใช้ skill แล้วก็ทำความเสียหายสายฟ้าแบบต่อเนื่อง skill นี้อาจจะเพิ่มความแรงได้ไม่มาก แต่มันก็ช่วยได้พอสมควรเลย สนามพลังเหมัน skill นี้จะทำให้เมื่อผมกดใช้ มันจะทำการพุ่งตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย ในคำอธิบายเนี่ยมันบอกว่าเราจะปล่อยการโจมตีแบบพื้นที่ แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันจะเป็นการยิงลูกศรออกไป และลูกศรอันนี้แหละ เมื่อมันไปกระทบกับตัว monster มันจะทำให้เกิดการแตกของน้ำแข็งเพิ่มเติม ออร่าการอุทิศ skill วาคิลี่ที่ผมผูกไว้ก็จะทำให้ monster รอบๆตัวเนี่ยเกิดการระเบิดถ้าหากว่า monster เหล่านั้นติดอาการหนาว มันอาจจะมี skill อื่นที่ดีกว่านี้ แต่ผมคิดว่า skill นี้ค่อนข้างที่จะโอเค ถึงแม้ว่าจะเพิ่มพลังโจมตีได้ไม่มาก แต่มันก็ถือว่าเป็นการช่วยเพิ่มได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เรามาดู skill ผูกชะตากันดีกว่า จะเห็นว่าผมเป็นนักเวท แล้วผมเอายิงหลายนัดกับกระสุนหนักมาทำไม เราไม่ได้ยิงอะไรที่เป็นลูกศรออกไปเลยถูกไหมอ่ะ มาดูกัน เดี๋ยวผมเอา skill ยิงหลายนัดกับกระสุนหนักออกก่อน สังเกตเห็นไหมครับว่าเมื่อค้อนกระทบกับหุ่นฟาง มันจะมีน้ำแข็งแตกออกมาจากด้านหลังเนี่ยแต่ว่ามันแตกออกมาแค่อันเดียวถูกไหม ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ยิงหลายนัดให้ดู แล้วมาดูความแตกต่างครับว่ามันจะเป็นแบบไหน เห็นไหมครับว่าน้ำแข็งที่มันแตกออกมาเนี่ยมันแตกกระจายเพิ่มมากขึ้นแล้วดูค่าความเสียหายเลยครับเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลย อันต่อไปผมจะใส่กระสุนหนักเพิ่มเข้าไป โอ้โหดูดิครับเพิ่มขึ้นมาแบบยังเยอะเลยครับมันทำให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า2 skill นี้เพิ่มความเสียหายได้เยอะมาก แล้วเสียงสะท้อนอ่ะมันช่วยอะไรได้ล่ะผมไม่สามารถอธิบายเอฟเฟกต์จริงๆของมันได้เพราะผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ที่ผมลองใช้ดูเนี่ยผมเห็นความแตกต่างก็คือค้อนที่หมุนรอบๆตัวผมอ่ะมันเยอะมากขึ้นหากท่านไหนมีคำแนะนำเกี่ยวกับ skill นี้สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับเดี๋ยวผมจะลองถอด skill ให้ดูก่อน จำค้อนไว้นะครับมันมีประมาณนี้ โอเคมาเรามาลองใส่ skill กัน เนี่ยครับความแตกต่างที่ผมเห็นแต่เอาจริงๆผมอธิบายไม่ถูกครับว่ามันใช่อย่างที่ผมเข้าใจหรือเปล่าไม่รู้ว่าผมคิดไปเองด้วยหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปลองลงด่านให้ดูสักหน่อยกันแล้วกันครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวสายอาชีพ Stormwarden ในความรู้สึกของผม อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผม หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้สึกที่แตกต่างไป แล้วก็อาจจะเล่นอาชีพนี้ได้ดีกว่าผม หลังจากที่ผมได้ทดลองเล่นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่เราใช้อาชีพนี้เคลียร์ monster ระหว่างทางจะไปบอสเนี่ยเป็นอาชีพที่ดีมากๆอาชีพหนึ่งเลย แต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันจบบอสได้ช้าไปหน่อยสำหรับความอึดของสายอาชีพนี้แทบไม่ต้องถามเลย ยืนคุยกับบอสได้แทบทุกตัวเลย แต่ถ้าหากว่าใครมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำอะไร คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับ Stormwarden สายคนจนของผม ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ